อึ้งเจ้าแม่อุ๋งอิ๋งใบ้หวยทำเอาแฟนคลับเฮ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกสาวคนสวย ลูกสาวคนเก่งของบอสโจยมนินทร์กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพูดอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นกระแสความดังความปังของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งหากทุกคนนะคะได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงบอสโจแรกๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการโชว์แสดงสดที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ และน้องอุ๋งอิ๋งก็เคยให้โชคในการแสดงสดในครั้งนั้น 2 งวดติดเลยค่ะ โดยเฉพาะงวดที่ 2 นะคะ เป็นงวดที่น้องอุ๋งอิ๋งไปแก้บนที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ แล้วก็ได้ล้วงไหจับเลขชิงโชคขึ้นมาได้เป็นเลข 625 นะคะ ซึ่งงวดนั้นก็ออกตรงเป๊ะๆเลยค่ะ มีทั้ง 3 ตัว คาดว่าบอสโจเนี่ยคงจะถูกหวยครั้งนี้ได้เป็นล้านๆเลยนะคะ ลูกสาวคนนี้ของบอสโจนะคะ ถือได้ว่ามากับความเฮงความปังความดังแน่ๆค่ะ นอกจากจะทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีความดังมีความปังขึ้นนะคะ ก็ยังทำให้แฟนคลับหลายๆท่าน ถูกหวยมีกินมีใช้ตลอดเลยค่ะ และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ในขณะที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ทำการแสดงอยู่นั้น ก็มีการพูดคุยกับแฟนคลับนะคะ แฟนคลับนะคะก็ลองถามน้องอิงว่างวดนี้จะออกอะไรทำเอาน้องอุ๋งอิ๋งหัวเราะจนเกือบน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ได้ตอบพ่อยกแม่ยกแฟนคลับท่านนั้นว่านะคะ หนูไม่รู้จริงๆค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งช่างน่ารักน่าชังอะไรอย่างนี้คะซึ่งน้องอิงนะคะ ก็ตอบออกมาอย่างไร้เดียงสาว่าตนเองไม่รู้ และก็ตอบออกมาอีกค่ะ 20 อันนี้คือน้องคิดเองแน่นอนค่ะ ซึ่งแฟนคลับนะคะ ก็ยิ่งหลงรักน้องอิงมากขึ้นค่ะ เพราะว่าน้องอิงมีสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ น้องเป็นคน friendly ไม่ถือตัวนะคะ แม้ตนเองจะดังมากๆ แต่ก็ยังทำตัวติดดินเหมือนเดิมค่ะ ยังพูดคุยกับแฟนคลับเหมือนเดิม ไม่เคยถือตัวเลยจริงๆค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะอาจจะเอาเลขที่น้องอิงนะคะ ไปเสี่ยงโชค ก็ขอให้ทุกคนมีโชคนะคะ ซึ่งแอดคิดว่านะคะ แฟนคลับที่ได้ถามน้องอิง คงจะถามหยอกน้องอิงเฉยๆค่ะ เพราะว่าน้องอิงเคยให้2งวดติดเลยใช่ไหมคะ ซึ่งก็กลายเป็นเหตุการณ์น่ารักน่ารักอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เพราะว่าน้องอุ๋งอิงได้หัวเราะออกมาเสียงดังมากๆ แล้วก็น่ารักมากๆค่ะ สมกับฉายาเจ้าแม่อุ๋งอิงจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทุกคนติดตามและคอย support น้องอุ๋งอิงไปเรื่อยๆนะคะ เชื่อว่าหนึ่งในกำลังใจของน้องอุ๋งอิงนะคะ ก็มาจากพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ FC ที่คอยให้กำลังใจน้องค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ